เสียงฝีเท้าม้ากระทบพื้นดินชื้นของป่าดิบลึก ดังก้องอยู่ท่ามกลางแมกไม้สูงใหญ่ สองพรานเดินป่ากำลังบุกเบิกทางเข้าไปยังพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย พรานบุญชายชราผิวกร้านแดดเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากอดีต ยังคงเดินนำหน้าด้วยสายตาเฉียบคมส่วน พรานคมหนุ่มวัยฉกรรจ์ผู้ติดตาม แม้แข็งแกร่งแต่ยังไม่เคยสัมผัสป่าลึกที่เต็มไปด้วยตำนานเช่นนี้ พี่เคยได้ยินเรื่องปราสาทตาควายไหม พรานคมถามขึ้นขณะฝ่าดงไผ่ที่โอนเอ็นตามแรงลม พรานบุญไม่ตอบ เพียงแต่เหลือบมองเล็กน้อยก่อนพึมพำเสียงเบา ที่นี่มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น ยิ่งเข้าใกล้พื้นที่ลึกเท่าไหร่ ป่าก็ยิ่งเงียบลงจนน่าขนลุก ต้นไม้ใหญ่เรียงตัวกันแน่น บางต้นมีเถาวัลย์พันเกี่ยวกันยุ่งเหยิงเหมือนม่านหนาทึบ เสียงบางอย่างแว่วขึ้นจากด้านในป่า ไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่มันเหมือนเสียงกระซิบที่ลอดมาตามสายลม พรานคมชะงักหันซ้ายหันขวา พี่ได้ยินไหม พรานบุญไม่ตอบเช่นเคยเพียงแต่จับปืนแน่นขึ้น แล้วเดินต่อไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล บรรยากาศของป่าเริ่มหนักอึ้ง กลางดงไม้มีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ห่างออกไป มันไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ป่า แต่เหมือนกำลังจ้องมองมา คืนนี้พวกเขาจะต้องนั่งห้างเฝ้าป่า และบางทีอาจต้องเผชิญกับบางสิ่งที่พวกเขาไม่ได้คาดคิดมาก่อน สองพรานหยุดอยู่บริเวณโคนไม้ใหญ่ ลำต้นสูงชะลูดแผ่กิ่งก้านเป็นพุ่มแน่นหนา บรรยากาศโดยรอบเงียบสงัดมีเพียงเสียงใบไม้ต้องลมแผ่วเบา พรานบุญใช้มีดพระโค่นกิ่งไม้เล็กๆ มาปรับทำเป็นคานพรานคมช่วยกันมัดไม้เป็นโครงห้างนั่งเถาวัลย์จากป่ากลายเป็นเชือกมัดแน่นหนา ไม่นานนักห้างพรานก็ถูกยกขึ้นสู่ระดับสูงเหนือพื้นดิน คืนนี้พี่จะนั่งห้างเองเหรอ พรานคมถามขณะใช้มีดเฉือนเปลือกไม้ทำที่นั่งให้เรียบ พรานบุญเหลือบมองไม่ตอบอะไรก่อนจะปีนขึ้นไปบนห้างช้าๆ ท่ามกลางแสงแดดยามเย็นที่กำลังลับขอบฟ้า บรรยากาศยามค่ำคืนค่อยๆปกคลุมป่าดิบลึก พระจันทร์ซ่อนอยู่หลังแนวไม้สูงท้องฟ้ามืดสนิท เงาไม้พาดเป็นร่างทมิฬยาวทอดลงบนพื้นดิน พรานคมนั่งประจำตำแหน่ง หูเงี่ยฟังความเคลื่อนไหวรอบตัว เสียงแมลงกลางคืนร้องระงม เสียงนกแสกกรีดร้องจากยอดไม้ไกลออกไป ราตรีนี้ดูเหมือนจะเป็นคืนที่เงียบสงัด แต่แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นใต้ห้าง พรานบุญที่นั่งนิ่งมาตลอดกระชับปืนในมือแน่น พรานคมเองก็ขยับตัวช้าๆ เพ่งมองไปยังเงามืดเบื้องล่าง ฝีเท้านั้นย่ำลงบนใบไม้แห้งอย่างชัดเจน จาก1ก้าวเป็น2ก้าว แล้วหยุดนิ่ง พรานคมขยับสายตาอย่างระมัดระวัง มือแตะปืนเตรียมพร้อมเสียงลมหายใจของเขาเริ่มหนักขึ้น พรานบุญเอื้อมมือแตะไหล่ พรานคมเบาๆเป็นเชิงเตือนให้เงียบ เบื้องล่างห่างออกไปเพียงไม่กี่วา เงาดำร่างหนึ่งยืนแน่ว นิ่งอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ มันไม่ขยับ แต่เหมือนกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ ลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่าน ท่ามกลางรัตติกาลที่เงียบสงัดอย่างผิดปกติ ลมกลางคืนพัดเอื่อยผ่านยอดไม้สูง ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเงามืด ไม่มีแสงจันทร์หรือดวงดาวส่องประกาย บรรยากาศของป่าดิบลึกดูเงียบจนผิดปกติ พรานคมจ้องมองเงาดำใต้ต้นไม้ใหญ่ มันยังคงยืนนิ่งไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงฝีเท้าที่ดังเมื่อครู่เงียบลงราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ พรานบุญยังคงนั่งนิ่งไม่พูดอะไร แต่สีหน้าเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อย มือที่จับปืนยังคงมั่นคง มันคืออะไร พรานคมพึมพำเบาๆ ทันใดนั้น เงาดำนั้นขยับตัวก้าวออกจากแนวต้นไม้ช้าๆ เสียงกิ่งไม้หักดังแกรกๆในความเงียบ พรานคมเผลอกลั้นหายใจมือกำปืนแน่น ในขณะที่พรานบุญเพียงหรี่ตามอง เงานั้นไม่ได้เป็นเพียงเงามืดธรรมดา ร่างของมันสูงใหญ่ผิดปกติ แขนขายาวเกินกว่าคนปกติ และที่สำคัญมันไม่มีหน้า ร่างนั้นเดินผ่านแนวไม้ไปอย่างช้าๆ ราวกับไม่ได้สนใจว่ามีพรานสองคนนั่งอยู่บนห้าง พอเดินพ้นไปเสียงใบไม้ก็กลับมาสั่นไหวอีกครั้ง เหมือนเสียงป่ากำลังถอนหายใจ พรานคมหันไปมองพรานบุญสีหน้าเต็มไปด้วยคำถาม แต่พรานเฒ่าไม่ได้พูดอะไรนอกจากเพียงเอื้อมมือแตะไหล่พรานคมเบาๆ คืนนี้ยังอีกยาวไกล พรานบุญพูดเสียงเรียบ ก่อนจ้องมองไปยังความมืดเบื้องหน้า พรานคมรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่วผ่านร่างกาย นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของค่ำคืนเท่านั้น เงาดำปริศนาหายลับไปในแนวป่า แต่บรรยากาศอึมครึมยังคงปกคลุมรอบตัว เสียงแมลงกลางคืนค่อยๆกลับมาอีกครั้ง เหมือนป่ากำลังเคลื่อนเข้าสู่สภาพปกติ พรานคมนั่งนิ่งกำปืนแน่น สายตาจับจ้องไปในความมืด เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พี่บุญ เขาเอ่ยเสียงแผ่ว เมื่อกี้ มันเป็นตัวอะไร พรานบุญยังคงเงียบสีหน้าเรียบเฉยเหมือนเดิม ราวกับเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เงียบไว้ พรานเฒ่ากล่าวเสียงเบา ดวงตายังคงจ้องมองไปในป่า พรานคมกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเฟือน ก่อนจะพยายามตั้งสติสองพรานยังคงเฝ้านั่งบนห้างเงียบๆ ท่ามกลางความมืดที่โอบล้อม คลือ คลือ เสียงแปลกๆดังขึ้นจากใต้ห้าง คล้ายเสียงของบางสิ่งกำลังถลายไปตามพื้นดิน พรานคมชะโงกลงไปมอง ตุบ เสียงบางอย่างตกกระแทกพื้นดังสนั่น ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆ กระทบพื้นดินราวกับมีบางสิ่งกำลังก้าวเดินวนอยู่ใต้ต้นไม้ พรานคมรีบกระชับปืน สายตาจ้องเขม็งลงไปเบื้องล่าง แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้ขนลุกไปทั้งตัว กลางเงามืดใต้ห้างมีบางสิ่งยืนอยู่ มันเป็นร่างคนแต่มันสูงเกินไป แขนขายาวผิดธรรมชาติ และที่น่ากลัวกว่านั้นมันเงยหน้าขึ้นมามองพวกเขา พรานบุญยกมือแตะบ่าพรานคมเบาๆเป็นเชิงให้หยุดนิ่ง อย่าขยับ พรานเฒ่ากระซิบเบาๆน้ำเสียงเยือกเย็นจนน่าขนลุก พรานคมกลั้นหายใจร่างนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับไม่ส่งเสียง มีเพียงเงาดำทมิฬที่ทอดตัวยาวบนพื้น เวลาผ่านไปช้าๆ ทันใดนั้นร่างนั้นค่อยๆ ถอยหลังหายเข้าไปในแนวไม้ เสียงป่ากลับมาอีกครั้งเสียงแมลงกลางคืนดังระงม แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดยังคงอยู่ พรานคมขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่ว พี่บุญ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ พรานบุญถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดเพียงสั้นๆ มีบางอย่างเฝ้าดูเราอยู่ และมันยังไม่ไปไหน ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล และป่าดิบลึกแห่งนี้ อาจซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครเคยล่วงรู้มาก่อน รุ่งเช้าแสงแดดสีทองอ่อนส่องลอดแนวไม้ลงมาไล่เงามืดที่ปกคลุมป่าดิบลึกตลอดทั้งคืน บรรยากาศรอบตัวดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ เสียงนกป่าร้องก้องไปทั่วพรานบุญและพรานคมค่อย ฮ่าฮ่าไต่ลงจากห้างพวกเขาใช้เวลาทั้งคืนอยู่บนนั้นแทบไม่ได้หลับแม้แต่น้อย พรานคมยังคงรู้สึกถึงบรรยากาศอึมครึมจากเมื่อคืน ภาพของเงาดำปริศนายังคงติดตามมันคืออะไรกันแน่ พี่บุญเมื่อคืนที่เราเจอ พรานคมเอ่ยขึ้นขณะกวาดตามองรอบๆ พรานบุญไม่ได้ตอบแต่เดินตรงไปยังพื้นดินใต้ห้าง ในตาฉายแววครุ่นคิดมือกร้านหยาบกวาดใบไม้แห้งออก เผยให้เห็นรอยเท้าบนพื้นดินชื้น แต่รอยเท้านี้ไม่ใช่ของคนทั่วไป มันยาวผิดปกติ และมีร่องรอยเหมือนกรงเล็บแหลมคมกดลงไปกับพื้นดิน ราวกับไม่ใช่เท้าของมนุษย์ พรานคมกลืนน้ำลายรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที นี่มันไม่ใช่รอยเท้าคน เขาพูดเสียงแผ่ว พรานบุญยังคงจ้องมองร่องรอยนั้นนิ่งๆ ก่อนจะกวาดตามองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง มันยังอยู่แถวนี้ พรานเฒ่าพูดเสียงเรียบ ก่อนจะเดินตามแนวรอยเท้าที่ทอดยาวหายเข้าไปในแนวป่าลึก พรานคมลังเลเล็กน้อยก่อนจะรีบก้าวตามไป พวกเขาเดินผ่านดงไม้รกชัฏ ฝ่าดงเถาวัลย์ไปเรื่อยๆตามรอยเท้าประหลาดนั้น แต่แล้วรอยเท้ากลับหายไปอย่างกระทันหัน พรานบุญหยุดเดินจ้องมองไปข้างหน้า ตรงนั้นเป็นที่โล่งเล็กๆ มีหินก้อนใหญ่ตั้งอยู่กลางลาน แต่ไม่มีร่องรอยใดๆต่อจากนั้น มันหายไปได้ยังไง พรานคมขมวดคิ้ว พรานบุญไม่ได้ตอบแต่สายตาของเขาหยุดอยู่ที่ก้อนหินใหญ่ตรงหน้า ก้อนหินนี้มีรอยบางอย่างสลักอยู่ เป็นลวดลายแปลกประหลาดคล้ายอักษรโบราณ หรือไม่ก็สัญลักษณ์บางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน และที่สำคัญบนผิวของหินมีรอยกรงเล็บขนาดใหญ่ ขูดเป็นรอยลึกอยู่บนเนื้อหินอย่างชัดเจน พรานคมยืนตัวแข็งทื่อมองรอยขูดนั้นด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ พรานบุญถอนหายใจยาวก่อนจะหันไปมองพรานคม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม เราเข้าใกล้มันมากเกินไปแล้ว ลมหายใจของพรานคมเริ่มหนักขึ้นเมื่อลมเย็นจากป่าลึกพัดวูบผ่านร่าง รอยขูดบนหินยังคงอยู่ตรงหน้า หลักฐานที่บอกว่ามีบางสิ่งแฝงตัวอยู่ในดินแดนแห่งนี้ พี่บุญ เราจะทำยังไงต่อ พรานคมเอ่ยถามเสียงแผ่ว ดวงตายังคงจับจ้องร่องรอยประหลาดตรงหน้า พรานบุญนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นไปต่อ พรานคมหันไปมองอย่างลังเล เขาอยากถามว่าทำไมไม่ถอยกลับ แต่สีหน้าของพรานเฒ่าบอกได้ว่ายังไม่ถึงเวลา สองพรานออกเดินทางต่อคราวนี้ พวกเขาเลือกเดินขึ้นเนินไปตามแนวป่าที่รกทึบ ต้นไม้ใหญ่สูงชะลูดเรียงตัวกันเป็นแนวเถาวัลย์ห้อยระโยงระยาง ไอหมอกบางเริ่มลอยคลอเคลียตามพื้น พี่บุญที่นี่มัน พรานคมหยุดพูดกลางคัน เพราะข้างหน้ามีเสาหินโบราณตั้งอยู่กลางป่าลึก มันเป็นเสาหินสูงราว2 เมตรผุกร่อนตามกาลเวลา แต่ยังคงมีร่องรอยของสลักเสลา บนผิวของเสาหินมีลวดลายแปลกประหลาดเหมือนกับที่พวกเขาเห็นบนหินก้อนใหญ่เมื่อครู่ และรอบเสาหิน มีรอยเท้าปริศนาเต็มไปหมด พรานบุญเดินเข้าไปใกล้ เอื้อมมือแตะลงบนพื้นผิวหินอย่างระวัง ทันใดนั้น ลมเย็นยาเยือกก็พัดวูบผ่านร่าง ไอหมอกที่บางเบาเริ่มหนาขึ้นในพริบตา บรรยากาศรอบตัวเย็นเฉียบจนผิดปกติ พรานคมกระชับปืนแน่นรู้สึก เหมือนเงาบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในม่านหมอก พี่บุญ พรานคมเอ่ยเสียงสั่น เราต้องออกจากที่นี่ไหม พรานเฒ่าไม่ตอบแต่เพียงจ้องนิ่งไปข้างหน้า สายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่เงาดำร่างสูงที่ค่อยๆปรากฏขึ้นกลางม่านหมอก มันไม่เดิน แต่มันลอยอยู่อย่างช้าๆ เงานั้นไร้หน้าไร้ดวงตาแต่มันกลับดูเหมือนจ้องมองพวกเขาอยู่ ไอเย็นยะเยือกพัดผ่านจนพรานคมขนลุกไปทั้งตัว พรานบุญถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดเสียงเรียบมันมาแล้ว เงาดำนั้นยังคงลอยนิ่งอยู่กลางม่านหมอก มันไม่มีหน้าไม่มีดวงตาแต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนกำลัง เฝ้าจับจ้องสองพรานอยู่ พรานคมกำปืนแน่นรู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกมาตามไรผม มันไม่ใช่คนเขาพึมพำกับตัวเอง พรานบุญยังคงนิ่ง สายตาจับจ้องไปที่เงาปริศนาอย่างพินิจพิจารณา ราวกับกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านเสียงใบไม้เสียดสีกันดังก้อง แต่เสียงรอบตัวกลับเงียบสนิทผิดปกติ ราวกับว่าป่าทั้งผืนกำลังกลั้นลมหายใจ พรานบุญค่อยๆยกมือขึ้นทำสัญญาณมือบางอย่าง แล้วเงานั้นก็ถอยหลังหายเข้าไปในม่านหมอก ราวกับมันเข้าใจสัญญาณของพรานเฒ่า พรานคมเบิกตากว้างหันไปมองพรานบุญอย่างงุนงง พี่บุญ นี่มันอะไรกัน พรานบุญถอนหายใจยาวก่อนจะตอบเสียงเรียบ เราเข้าใกล้เขตต้องห้ามของมันแล้ว คำพูดนั้นทำให้พรานคมขนลุกวาบเขตต้องห้าม พรานบุญพยักหน้า ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คนควรจะเข้ามา แต่พวกเราเข้ามาแล้ว พรานคมพูดแผ่วเบา สายตาเต็มไปด้วยความกังวล พรานบุญเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้น ถ้าเรายังอยู่ที่นี่นานเกินไป บางสิ่งที่ไม่ควรตื่นอาจตื่นขึ้นมา ทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำดังขึ้นจากป่าลึก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ที่พวกเขาเคยได้ยิน มันเต็มไปด้วยพลังประหลาด และก้องสะท้อนไปทั่วป่าดิบลึก มันตื่นแล้ว พรานบุญกระซิบเสียงเรียบ ดวงตาของเขาทอดมองไปยังแนวป่าข้างหน้า พรานคมรู้สึกถึงไอเย็นที่คืบคลานเข้ามา และค่ำคืนแห่งการล่าของบางสิ่งกำลังจะเริ่มขึ้น เสียงคำรามต่ำยังคงก้องสะท้อนในป่าดิบลึก ไอหมอกหนาทึบคืบคลานรอบตัว สองพรานหยุดยืนอย่างระแวดระวัง พรานคมกระชับปืนแน่นหัวใจ เต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน พรานบุญจ้องมองไปในความมืดเบื้องหน้า สีหน้าเรียบเฉยแต่แววตาเคร่งเครียด พี่บุญ เราจะเอายังไงต่อ พรานคมกระซิบถาม พรานเฒ่าไม่ตอบในทันทีเขาเพียงแต่กวาดตามองรอบตัวอย่างช้าๆแล้ว จึงเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ ถอยกลับไปตอนนี้ไม่ได้แล้ว พรานคมชะงักทำไม พรานบุญค่อยๆหันมามองดวงตานั้น เต็มไปด้วยความเยือกเย็น เพราะมันกำลังล้อมเราอยู่ ทันใดนั้นเสียงใบไม้ไหวก็ดังขึ้นรอบด้าน พรานคมรีบหันมองไปตามเสียง เงาดำหลายร่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในม่านหมอก ร่างเหล่านั้นสูงใหญ่ บางตัวก้าวเดินช้าๆบางตัวกลับลอยนิ่งอยู่กลางอากาศ นี่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรพบเจอ พระช่วย พรานคมพึมพำเบาๆเหงื่อเย็นไหล ซึมลงมาตามกรอบหน้า พรานบุญค่อยๆก้าวถอยหลังมาหนึ่งก้าว พร้อมกับส่งสัญญาณมือให้พรานคมทำตาม แต่ก่อนที่พวกเขาจะขยับไปไกลกว่านั้น เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นจากความมืด เสียงนั้นก้องสะท้อนราวกับกำลังสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งป่า และทันใดนั้น เงาดำขนาดใหญ่ก็พุ่งออกมาจากม่านหมอก พรานคมตาเบิกกว้างร่างนั้นสูงเกือบ2 เมตร แขนขายาวผิดปกติ ผิวหนังดำสนิทดั่งเถ้าถ่าน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาสีแดงฉานที่เปล่งประกายในความมืด พี่บุญ พรานคมร้องเสียงดังรีบยกปืนขึ้นหมายจะยิง แต่พรานบุญกลับยกมือขึ้นห้าม อย่า พรานเฒ่ากล่าวเสียงกร้าว พรานคมชะงักไปชั่วขณะ ร่างเงานั้นยังคงนิ่งอยู่เบื้องหน้า มันไม่ได้พุ่งเข้ามาทันที พรานบุญสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อรบกับเจ้า ร่างนั้นยังคงนิ่งอยู่ที่เดิม แต่มันเริ่มส่งเสียงขู่ต่ำๆคล้ายเสียงลมพัดผ่านซากไม้ผุ พรานบุญจ้องมองมันนิ่งๆราวกับกำลังรอคำตอบจากบางสิ่ง พรานคมกำปืนแน่นในใจเต็มไปด้วยคำถาม พี่บุญ นี่มันอะไรกันแน่ พรานบุญหันมามองพรานคมดวงตาของเขาเย็นเยียบ สิ่งที่ซ่อนอยู่หลังปราสาทตาควาย ความลับของมันกำลังจะเปิดเผยแล้ว ร่างเงาสูงใหญ่ยังคงนิ่งอยู่เบื้องหน้า ดวงตาสีแดงฉานส่องประกายราวกับเปลวไฟในความมืด เสียงขู่ต่ำยังคงดังก้องไปทั่วป่าดิบลึก พรานคมขนลุกวาบมือที่ถือปืนเริ่มสั่นเล็กน้อย พี่บุญ ตกลงมันเป็นตัวอะไรกันแน่ พรานคมเอ่ยเสียงเครียดดวงตายังคงจับจ้องร่างนั้น พรานบุญไม่ได้ตอบทันที เขาเพียงแต่ยืนนิ่งราวกับกำลังรอคอยบางสิ่ง แล้วเงาดำนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหว มันไม่ได้พุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างที่พรานคมหวาดกลัว แต่มันค่อยๆถอยหลังออกไปหายเข้าไปในม่านหมอกช้าๆ ราวกับมันพอใจแล้วที่ได้เห็นพวกเขา พรานคมมองตามด้วยความงุนงง มันไปแล้ว เขากระซิบ พรานบุญพยักหน้า มันไม่ได้ต้องการฆ่าเรามันแค่ต้องการเตือน พรานคมขมวดคิ้วเตือนอะไร พรานบุญเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองรอบตัว ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา และปราสาทตาควายไม่ใช่แค่ซากหินเก่าๆอย่างที่ใครคิด พรานคมฟังแล้วรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว พี่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนใช่ไหม พรานบุญเหลือบมองพรานคมแวบหนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆ เคยได้ยิน จากพรานเก่าหลายคนเรื่องของ บางสิ่งที่เฝ้าปราสาทตาควายมานานนับร้อยปี พรานคมนิ่งเงียบรอให้พรานเฒ่าพูดต่อ มีคนเคยพยายามจะเข้าไปค้นหาความลับในปราสาทนั้น มีทั้งคนจากในหมู่บ้านนักสำรวจ และพวกพรานหัวแข็ง ไม่มีใครกลับออกมาได้ครบ พรานคมกลืนน้ำลาย หมายความว่ายังไง พรานบุญมองไปทางแนวป่าลึก บางคนหายไปเลย ไม่มีแม้แต่ร่องรอยบางคนกลับมาได้ แต่ไม่พูดอะไรเลยจนกระทั่งตายบางคน กลับมาไม่เหมือนเดิม พรานคมรู้สึกเย็นวาบไปทั่วแผ่นหลัง แล้วที่พวกเราเห็นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ พรานบุญเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเรียบ ผู้เฝ้า พรานคมขมวดคิ้ว ผู้เฝ้า พรานบุญพยักหน้า พวกมันคือสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ให้ปกป้องอะไรบางอย่างในปราสาทตาควาย และพวกมันจะไม่ยอมให้ใครเข้าไปใกล้ พรานคมขนลุกวาบ แล้วทำไมมันถึงไม่ฆ่าเรา พรานบุญมองพรานคมตรงๆก่อนจะพูดเสียงหนัก เพราะเราแค่เดินเข้ามา แต่เรายังไม่ได้บุกรุก พรานคมตัวแข็งทื่อในตาเต็มไปด้วยความตระหนัก หมายความว่าถ้าพวกเขาเดินต่อเข้าไปในเขตปราสาทจริงๆ พวกเขาอาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย ความเงียบปกคลุมระหว่างทั้งสองคน พรานบุญสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยขึ้น เราควรกลับได้แล้ว พรานคมพยักหน้าเงียบๆในใจเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่เขารู้ดีว่าบางความลับของป่าดิบลึก ไม่ควรเปิดเผย แสงแดดเริ่มลอดผ่านแนวไม้ พรานบุญและพรานคมหันหลังให้แนวป่าลึก ก่อนจะค่อยๆก้าวออกจากพื้นที่ต้องห้ามของปราสาทตาควาย เบื้องหลังของพวกเขา ม่านหมอกค่อยๆปกคลุมพื้นที่นั้นอีกครั้ง และภายใต้ม่านหมอกนั้นดวงตาสีแดงฉานยังคงเฝ้าจับจ้องพวกเขาอยู่เงียบๆ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาฟังเรื่องเล่าจากพระจันทร์เต็มดวงของพวกเราหวังว่าพวกท่านจะชื่นชอบ และได้รับความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา พัฒนาผลงานต่อไป ขอบคุณจากใจครับ